ปกติเวลาผมออกรถตอนเช้าเนี่ย ผมจะ set up รถอยู่นิดหน่อยนะครับ อย่างแรกเนี่ยก็คือ ไอ้เจ้าตัว วี เอส จี Select Control เนี่ยนะ ผมเอาออก มันคือ Audio Source สาม สอง หนึ่ง แล้วแต่เลือก มันก็คือเสียงจำลองนั่นเองนะฮะ เวลาวิ่งบนถนนเนี่ย ให้คนรู้ว่ากูมาแล้ว มีวัตถุเคลื่อนที่ชนิดหนึ่งเงียบๆมาข้างหลัง แต่ผมชอบที่จะ off มัน เพราะว่าหลักๆเลยเนี่ย เวลาถอยหลังเนี่ย ผมเข้าเกียร์ถอยหลัง แล้วถ้าผมเปิดไอ้ตัวนี้ on มันจะดังเสียงเหมือนคล้ายกับรถไฟฟ้าถอยหลังนะฮะ ไม่ชอบฮะ ไม่ชอบ ถอยเข้าบ้านชาวบ้านรู้หมดว่าถึงบ้านแล้ว อ่า เราก็ off นะครับ แล้วก็เลข trip A นะครับ ผมจะเป็น เป็น trip B ซึ่งผม reset เอาไว้แล้วนะครับ ก็ อ่ะ เรียบร้อย ถอยรถได้ ถอยรถดูกล้องข้างหลังให้เรียบร้อย อ่ะ ข้างหลังเคลียร์ครับ เคลียร์ ถอย ปลดเบรกมือออก ทีนี้ อ่า มีรถมา ทีเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะฮะว่าตอนที่แบตเตอรี่มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันจะไม่ regen เราต้องเหยียบเบรกเยอะหน่อย ถอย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  คันนี้ข้อดีของ Cat เนี่ยมันมีตัว ห้าร้อย เนี่ยมันจะเบรกเอง ถ้าเกิดว่ามีคนเดินผ่านข้างหลัง หรือมอเตอร์ไซค์แว้นทั้งหลายชอบมาใกล้ๆเราเนี่ย เวลาถอยหลังเนี่ย รถมันเบรกเองดังคลืดตกใจชิบหายเลยครับ เป็นทุกคน เราไปละ พี่แท็กซี่เติมน้ำมันอ่ะ นี่ปั๊มน้ำมันครับข้างสำหรับคนที่อยากรู้นะครับว่ารถไฟฟ้าเนี่ยกิโลเมตรละกี่บาทนะครับ อย่างรถน้ำมันผมขับอยู่ปกติเนี่ยกิโลเมตรละสี่บาท คันนี้กิโลเมตรละสี่สิบสตางค์หรือเจ็ดสิบสตางค์แล้วแต่เราชาร์จที่ไหน น้ำลุยไปเลย ก็แมวไม่กลัวน้ำนะฮะอ่ะพอเราถอนคันเร่งเสร็จปั๊บเนี่ย ตรงด้านนี้มันก็จะไม่มีรีเจน เราต้องเหยียบเบรกเอง ก็แบตเตอรี่มันกันน้ำอยู่แล้ว ทุกอย่างมันกันน้ำหมด คันนี้ก็เคยลุยน้ำถึงฝาโปรงหน้ามาแล้วก็ยังไม่พัง แต่ไปบอกใครนะ อายเขา เดี๋ยวศูนย์เขาว่าเราไปขับรถเกินหน้าที่ สบายๆฮะ ลุยน้ำได้ ไม่กลัวน้ำ